TMB ธนชาตสวัสดีค่ะคุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
วันนี้อยากมาเปิดบัญชีอะครับ
อ๋อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนะคะดิฉันชื่อนางสาวลาวัณย์ นาคแกมนินนะคะเป็นเจ้าหน้าตำแหน่งนะคะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมธุรกิจสาขานะคะ วันนี้คุณลูกค้าจะมาเปิดบัญชีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องการเปิดเพื่อไปทำอะไรคะ
เอาไว้ใช้แบบออนไลน์นะครับ
ใช้ออนไลน์ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนลูกค้านิดนึงค่ะ
ใช่
ได้ค่ะลูกค้าชื่อคุณเจนณรงค์นะคะ
ใช่ครับ
ขอสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนิดนึงค่ะเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่17ครับพฤศจิกา2535ครับ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คืออันดับแรกอะค่ะ จะขออธิบายเกี่ยวกับ4สิทธิขั้นพื้นฐานของลูกค้านะคะคือข้อ1ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะ ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะคะสิทธิ์ข้อที่2คือสิทธิ์ที่จะได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระ สิทธิ์ข้อที่3คือจะสามารถเรียกร้องเพื่อความเป็นธรรมได้นะคะสิทธิ์ข้อที่4ถ้าเกิดว่าลูกค้าได้รับการพิจารณาลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาแล้วก็ค่าชดเชยนะคะหากเกิดความเสียหายนะคะอันนี้จะเป็น4สิทธิ์ขั้นพื้นฐานเดี๋ยวนี้ให้ลูกค้าเอาไว้นะคะ แล้วก็ วันนี้ค่ะบัญชีที่ลูกค้าจะเปิดคือลูกค้าเหมือนอยากใช้
ใช้จ่ายออนไลน์ใช่ครับ
ซื้อของออนไลน์ใช่ไหมคะ อ๋อถ้าอย่างนั้นนะคะจะมีบัญชีอะค่ะสองประเภทให้ลูกค้าเลือกก็คือจะเป็นบัญชี TTB Saving Care นะคะกับสองเป็น TTB allfree อะค่ะถ้าตัว Saving Care ค่ะเหมือนว่ามันจะต้อง มีได้ความคุ้มครองในเรื่องของอุบัติเหตุแต่ลูกค้าต้องคงเงินในบัญชีไว้อะขั้นต่ำ5,000 บาท แต่ถ้าเป็น allfree อะค่ะคือมันไม่จำเป็นต้องคงเงินไว้5,000ก็ได้แต่ว่ามันจะได้พวกตัวค่ารักษาเพิ่มเติมนะคะแล้วก็อันเนี้ยจะไม่มีดอกเบี้ยทีนี้ลูกค้าสนใจอยากทำ
ค่าใช้จ่ายใช้จ่ายแบบโอนไปทางธนาคาร
เป็นตัวไหน ถ้า ให้แนะนำอะค่ะขอแนะนำเป็นบัญชี allfree ตัวเนี้ยจะเหมาะกับ
เอาตัวนี้ครับ
ได้งั้นเป็นตัว allfree งั้นเดี๋ยวลาวันขออนุญาตอธิบายให้คุณเจรรงค์ฟังอีกทีนะคะ
ใช่
อันนี้ค่ะเป็น sales sheet นะคะเดี๋ยวลาวันจะอธิบายไปด้วยแล้วก็ให้คุณเจนรงค์ดูไปด้วยนะคะก็คือบัญชีอันนี้ค่ะที่ลาวันจะเปิดให้ค่ะเป็น TTB allfree อะค่ะเป็นบัญชีออมทรัพย์ อันนี้ค่ะคุณเจนรงค์ต้องการทำบัตร ATM ไปด้วยไหมคะ
ไม่ไม่อยากได้
ถ้า
ATM อมอะ
อ๋อเพราะว่าถ้าทำอะค่ะATM เราจะกดฟรีทุกตู้ทุกธนาคารแต่ว่าถ้าวันนี้ ลูกค้าจะทำ ATM อะค่ะจะมีค่าแรกเข้าอะ350แต่ว่าไม่ทำเนอะ
ไม่ไม่เอาครับใช้ออนไลน์ดีกว่า
อ่าโอเคได้ ได้ค่ะแล้วก็บัญชีตัวเนี้ยค่ะ ดอกเบี้ยค่ะจะไม่มีนะคะดอกเบี้ยจะ0%นะคะแล้วก็ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็ลูกค้าหนึ่งรายอะค่ะสามารถเปิดบัญชีตัว allfree เนี่ยได้4บัญชี นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่า ลูกค้าจะเปิดบัญชีอะต้องเปิดพวกในนามบุคคลธรรมดาเท่านั้นนามแฝงในนามนิติบุคคลหรือว่าอะไรเงี้ยจะเปิดไม่ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็สิทธิอะค่ะเกี่ยวกับการฝากการโอนเนี่ยค่ะลูกค้าสามารถถอน ได้ทุกสาขาธนาคารนะคะทั่วประเทศไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะแล้วก็ถ้าลูกค้ามีแอปพลิเคชันนะคะก็สามารถ โอนไปต่างธนาคารหรือโอนในธนาคารเดียวกันได้ไม่เสียค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะคะ แล้วก็กดจากตู้ ATM ได้โดยที่เราอะไม่ต้องใช้บัตร ATM แต่ ข้อควรระวังนิดนึงอะค่ะลูกค้าอย่ากดออกบัตรในแอปนะคะเพราะว่าถ้าใน1ปีลูกค้ามีการกดขอออกบัตรอะมันก็จะเก็บค่าธรรมเนียมลูกค้า350บาทนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียม บัญชีตัวเนี้ยค่ะก็คือเงื่อนไขหลักๆเลยอะ ก็คือถ้า ในบัญชีอะค่ะลูกค้าไม่มีการเคลื่อนไหวภายใน1ปี แล้วก็ยอดเงินนะคะต่ำกว่า2,000บาทอะจะถูกเรียกเก็บค่ารักษาบัญชี นะคะ อ่า50บาทต่อเดือน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเหมือนใช้ออนไลน์ตลอดเนี้ยค่ะก็จะไม่ถูกเก็บค่ารักษาบัญชีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ประเภทของ บัญชีเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่าถ้าลูกค้าคงเงินไว้ในบัญชี5,000บาทอะมันจะได้ความคุ้มครอง2อย่างอย่างแรกคือความคุ้มครอง การเบิกค่ารักษาพยาบาลกรณีที่ลูกค้าค่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็2การคุ้มครองเงินในบัญชีอะค่ะสูงสุด20เท่า แต่ว่าจะจ่ายสูงสุดอะไม่เกิน3ล้านบาทนะอันเนี้ยแล้วก็ ประกันตัวเนี้ยที่มันคุ้มครองลูกค้าค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นประกันเหมือนเป็นประกันแบบกลุ่ม นะคะอันเนี้ย รับประกันโดยบริษัทธนชาตประกันภัยนะคะส่วนธนาคารทหารไทยธนชาตเป็นเพียงนายหน้าประกัน เท่านั้นนะคะแล้วก็ ธนชาตถ้าเกิดว่าเหมือนลูกค้าต้องการโทรหรือว่าสอบถามหรือว่าแจ้งเคลมอะไรเงี้ยโทรได้ที่02 308 9300นะคะ แล้วก็วงเงินคุ้มครองอะค่ะก็คืออย่างแรกก็คือ คุ้มครองเงิน20เท่าในยอดเงินลูกค้าที่คงเหลืออยู่ในบัญชีอะค่ะ ก็คือ ลูกค้าต้องมีเงินอะคงเหลือไว้ในบัญชีขั้นต่ำอะ5,000 บาทก่อนวันที่จะเกิดเหตุ1วัน นะอันเนี้ยคือเกี่ยวกับถ้าลูกค้าเสียชีวิตนะอาจจะได้ความคุ้มครองตัวนี้ แต่ว่าไม่รวมถึงการถูกฆาตกรรมการถูกทำร้ายการขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะอันเนี้ยจะไม่สามารถ ได้รับความคุ้มครองในเรื่องของ อุบัติเหตุตัวนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวกับการเบิกค่ารักษาพยาบาลนะคะ จะจ่ายลูกค้าก็คือเบิกได้ 3,000 บาทต่อครั้งแต่ลูกค้าต้องคงเงินไว้ในบัญชีอะ5,000 บาทก่อนวันเกิดเหตุอะ30 วัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าเปิดบัญชีนะเดือนเนี้ย ช่วงใกล้สิ้นเดือนเนี้ยค่ะแล้วเกิดว่าลูกค้าเกิดเหตุอะเราจะอนุโลมให้คือจะสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้แต่ลูกค้าจะต้อง เหมือนเปิดบัญชีวันเนี้ย5,000 บาทเลยแล้วเกิดเหตุพรุ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ความคุ้มครองนะ แล้วก็ตัว ความคุ้มครองตัวเนี้ยจะคุ้มครองลูกค้าค่ะ ก็ต่อเมื่อลูกค้ามีอายุระหว่าง 15 ปีถึง 70 ปีนะวันที่เปิดบัญชีนะ ใช่ถ้าต่ำกว่านี้มันก็จะไม่ได้แต่ว่าอายุที่วันที่เปิดอายุเกินก็จะไม่ได้นะคะ แล้วก็หากลูกค้ามีข้อสงสัยอะค่ะ เกี่ยวกับพวกรายละเอียดหรือว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าลูกค้าค่ะต้องการร้องเรียนสามารถดำเนินการผ่าน www.ttbbank.com ได้นะคะหรือธนาคารทหารไทยธนชาตทุกสาขาหรือโทร call center ก็ได้นะคะ1428หรือเกี่ยวกับพวกประกันตัวคุ้มครองอุบัติเหตุที่กล่าวมาข้างต้นนะคะก็คือติดต่อธนชาตประกันภัย เบอร์นะคะ023089300ใช่อันเนี้ยมันก็จะมีบอก คุณเจนณรงค์อยู่แล้วนะคะแล้วก็อันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับตัว PDPA ก็คือมันเกี่ยวกับความ ข้อมูลคอมพิวเตอร์ คือคุ้มครองข้อมูลลูกค้าเหมือนประมาณว่า อันเนี้ยค่ะจะเกี่ยวกับบริษัทคู่ค้าบริษัทในเครือสถาบันการเงินของธนาคาร TTB นะคะ พวกประกันภัยประกันชีวิตอะไรเงี้ยสามารถติดต่อลูกค้าได้ไหม เหมือนเขาจะเป็นหนังสือยืนยันถามลูกค้าค่ะว่าลูกค้ายินยอมให้ธนาคารคู่ค้าเราสามารถโทรหาลูกค้าได้ไหมแต่ ตัวเนี้ยค่ะจะไม่มีผลต่อการทำธุรกรรมหรือว่าการเปิดบัญชีในวันนี้นะก็คือสมมติว่าคุณเจนณรงค์บอกว่าไม่ยินยอมให้ทางเราอะค่ะ ติดต่อ ค่ะก็จะไม่มีใครโทรไปหาลูกค้าแต่ถ้าเกิด คุณเจนณรงค์ยินยอมก็จะมีคนโทรแจ้งผู้ผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีผลนะถ้าไม่ยินยอมอะค่ะวันเนี้ยก็เปิดบัญชีได้เหมือนกันนะ ใช่อันเนี้ยแล้วก็เกี่ยวกับ ความคุ้มครองส่วนบุคคลของลูกค้าอันเนี้ยเดี๋ยวอันเนี้ยลูกค้าจะยินยอม ในการให้เราโทรแจ้งได้ไหมทาง
ยินยอมก็ได้ครับ
ได้เนาะได้อันนี้เดี๋ยว ได้แล้วก็เดี๋ยวลงชื่อให้ลาวัณนิดนึงนะคะ แล้วก็อันเนี้ยค่ะ จะเป็นรายการ checklist ก็คือที่ลาวัณพูดมาข้างต้นนะคะว่า คุณเจนรงค์เข้าใจไหมก็คือเดี๋ยวรบกวน คุณเจนรงค์ เช็คให้ลาวัณนิดนึง ก็คือเหมือนข้อแรกค่ะ พนักงานได้ทำความรู้จักลูกค้าไหมเหมือนถามข้อมูลถาม สอบถามลูกค้าเบื้องต้นนะคะเช็คให้ แล้วก็ได้สอบพนักงานได้สอบถามวัตถุประสงค์การเปิดบัญชีในครั้งนี้หรือไม่อะค่ะ แล้วก็พนักงานได้สอบถามความต้องการการใช้บัตรเดบิตหรือไม่นะคะแล้วก็ อันที่สองคือการนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะพนักงานได้แจ้ง4สิทธิขั้นพื้นฐานให้ลูกค้าหรือเปล่าแล้วก็ได้อธิบายเปรียบเทียบความแตกต่างของผลิตภัณฑ์แก่ลูกค้าไหม แล้วก็ อันนี้ลูกค้าไม่ทำบัตรเราก็เลยจะไม่ได้ใช้ sell sheet ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะไม่ได้ให้ แล้วก็เกี่ยวกับการอธิบายสี่Market Conduct เมื่อกี้นี้ PDPA อะไรพวกเนี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ สรุปและส่งมอบเอกสารก็คือ ลูกอันเนี้ยเอกสารตัวเนี้ยลูกค้าสามารถขอ กลับไปได้แต่เราจะให้ได้เป็นตัวสำเนานะ
ครับ
ใช่เป็นตัวยืนยันตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวลง ชื่อให้นิดนึงได้ค่ะงั้นเดี๋ยว ขออนุญาตทำรายการเปิดบัญชีให้นะคะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามข้อมูลส่วนตัวนิดนึงนะคะระดับการศึกษาค่ะ
ปอตรีครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้สถานภาพค่ะโสดสมรส
โสดครับ
โสดนะคะ ที่อยู่ปัจจุบันค่ะตาม
ตามบัตร
บัตรประชาชนนะตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ธุรกิจส่วนตัว
ได้ค่ะแล้วที่อยู่ที่ทำงาน
ก็เป็นที่บ้าน
ที่บ้านเลยนะ
ตามบัตร
อ่าโทษนะคะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็ กับขายของออนไลน์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อขายของออนไลน์เนาะ รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ30,000ครับ
ได้ค่ะ ได้อันนี้เปิดบัญชีให้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ เป็นใบลงนามเปิดบัญชีค่ะ แล้วก็อันเนี้ยค่ะจะเป็นเหมือนเกี่ยวกับ รายละเอียดในการเปิดบัญชีเมื่อสักครู่นะคะที่เกี่ยวกับพวกการเปิดบัญชีขั้นต่ำหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะให้ลูกค้าไปด้วย
ได้ครับ
ได้ อันเนี้ยค่ะ ถ้าเกิด มี ข้อสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็ติดต่อที่สาขาได้นะคะแล้วก็หรือโทร call center 1428ก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
อันนี้มีบริการอื่นสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
แล้วถ้าแอปพลิเคชันอะไรผมต้องโหลด
อ๋อโหลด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 
โหลดได้เลยใช่ไหมครับ
โหลดได้เลยค่ะเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวผมมาติดต่อรอบนี้ก็ได้
วันนี้ได้ค่ะได้ ได้ค่ะอันนี้เรียบร้อยค่ะขอบคุณที่เลือกใช้
ครับ
TTB ธนชาตค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ